ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่เราเซิร์ฟเวอร์อะไรครับเนี่ย
<laughs> เซิร์ฟเวอร์ยุโรป
เซิร์ฟเวอร์ยุโรป โอ้ไม่เล่นนานหลายวันด้วยนะ
เตือนแล้วนะ
<laughs>
เตือนแล้วนะ
เวนต้องแบกแล้วโอดินต้องแบกแล้ว
โอเคครับไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับผมอย่าไปกลัวครับเรายังมีโอดินพ่อทุกสถาบันยันได้ทุกเซิร์ฟ
บอกเลย
nerf me please
<laughs> บอกว่าฉันจะเล่นตัวเล่นไม่เก่งเด้อไม่ยอมช่วยฉันฉันจะจำไว้
อ้าว
นี่
โอ๊ย สูงกว่ากูอีกเหรอ
เอากรรมไม่ได้เข้าเกมนานมันปรับ resolution ให้ auto เฉยเลยภาพเบลอ
เอ้าปรับใหม่สิคะ
ลบลงใหม่มันต้องออกเข้าใหม่ครับผม
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ อ้าว
รอผมได้ไหมครับออกเข้าใหม่ประมาณ15
อายุ
นาที
ไม่ได้ค่ะงั้นเล่นก่อน15 นาทีเบนรู้ไหมว่าเกมเนี้ย arena โหมดหนึ่งเป็นกี่นาที
อ๋อ
ต้มโยก
เอื้อ
แม่เราย้อนหรอก
โอ้โห ดึงอะไรแรง มันจะตายแล้วว่ะอีนั่นอ่ะเออ
นี่
เดี๋ยวเมื่อกี้
บอกหย่อยมาแล้วบอกหย่อยมาแล้ว
เฮ้ยนี่มันอันติ
ลุยละ
ตรงนี้นี่นี่
ตาย
นี่
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
สองที
ไม่ได้
ช่วยเท่าที่จะช่วยได้ค่ะ
นี่สามารถคนจีนะก็โยนไป
คือถ้ายกอะฉันอยากให้ใช้เฉพาะตอนหนีเท่านั้นนะไม่ใช่ตอนเปิด
ก่อน
เนสดี
เพื่อนมันจับจังหวะ
มันเรา
นี่แน่ โอ้ย
นี่นี่ตีแหละโยบอลดีเลย
พลัง damage โอ้
ไปนี่ไปนี่ไป
เอ้ยธนาทอส ธนาทอสเหรอธนาทอส มู่หลาน มู่หลานเมื่อไหร่จะเข้าโรงครับมู่หลานเนี่ย
ใคร
เมื่อไหร่จะเข้าลงแล้วทีครับเมื่อไหร่ฉันรอ
อย่าทำแบบนี้นะ
ฆ่ามันฆ่ามูลาด
มันชาติแล้วนะ
ถอยกันนะคะ
ฆ่าโมดินด้วยไป
ทำเซียนวิ่งซิกแซกเหรอครับมู่หลานไม่ยอมเข้าโรง อะไรหมีจะไปไหนขังเอาขัง
ฆ่ามา
ตอด
เออ
ตอดค่ะ
ยกก่อน ว้ายยกไม่โดน
หนีไปแปมมี่หนีไป
ธนาธนาธรน่าจะดุ
มันมาช่วยเราแล้ว
เกมนี้ธนาธรดุมาก
ขันเอง โอ้ยวัวมูลาดว้าย
มองมูลาด
ว้าย
เปลี่ยนนามสกุลล่ะ
โอ้โห
อะไรครับพวกคุณเนี่ย
เบนซ์แรงมากเลยอ่ะ
เอจิสเหรอผมออกแต่ของแท้งเนี่ย
นี่ดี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  มันจะตาย
นี่แหละบอล
ไม่ยอมเข้าโรงใช่ไหมลูก
แล้วเบนซ์
ช่วยด้วย วัวมูลาดนี่แน่
ยังไงก็ไม่รอดโดนปิดปากขนาดนั้น
วัวมูหลานฆ่ากูเอาไว้ตอนแรก
เอ๊ะ เบ๊
ตา ตาเนี้ยห้ามยืนคนเดียวเลยนะเพราะว่าธนาธรแรงต้องระวัง ตัวใหญ่มาที่รักแล้วธนาธรกำลังบิน
เออ
เฮ้ยปิดป่าฆ่ามันลุมทรท
ตัวใหญ่เข้าแล้วค่ะ
ช่างมันครับฆ่าคนแพ้แล้วตาดิ
ไม่ได้
โอ้โถเออโถเอ้ย
ไปดู
ไม่ให้เพื่อนตายอ่ะ น้องโอระวังธนาธรมา
เฮ้ยตัวใหญ่
ก่อนตัวใหญ่เข้าบ้าง
ตัวใหญ่เข้าไปแล้วค่ะ
มือสวยเลย
ไม่เป็นไรครับแต้มตามนิดเดียวครับแต้มตามนิดเดียว เนี่ยมูหลาน
อย่าตีธรรมดาอย่าตีธรรมดา
มัน
อี
หลังบ้านก็ตีไม่ได้เลยนะคะหลังบ้านไปกินบนลำมัด
แล้วเมอร์ลินทำไมคุณไม่กลับบ้าน
ตัวใหญ่มาอยากดันมากเลยแต่ว่าธนาธร
พี่ครับเปิดเลยเนี่ยเข้าเลยในนามตัวใหญ่เลยครับคุณพี่
ดันยังไงล่ะคะมันไม่
โอเคครับ
ไปเลย
เฮ้ยผมเข้าไปแล้วครับผมเข้าไปแล้ว
ค่ะไปเลย ไปเลยค่ะ
แต่ละตัวทีมมันคือแบบ
ไปเลยจะไปเลย
ใครจะตายถอยแล้วครับผมอยู่
ไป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 
เอ้ยเข้าแล้ว
เข้าไปแล้ว
ว้าว mission complete
หลังบ้านคนนี้
หนีหนีหนี
สุดท้ายตายหมดทีม
โอหนีไปเดี๋ยวจะอยู่ให้โอหนีไป
หนีครับหนี ไม่ต้องเป็นฮีโร่ครับคุณหนีว่าคุณถอยมาด้วย
เล่นอย่ามาเป็นนางเอกแถว
ไปโอโยการตีนางเอกกูเก่งมากกูมึงจริงแล้ว
น้องโอระวังโดนแช่แข็งนะ
หนีมาสิอยู่ร่างนี้ไม่กลัวหรอก ยูฮูยูฮู
เดี๋ยวมันแช่ใต้เท้าตัวเองทันเหรอธนาธรอยู่ทางซ้ายธนาธรอยู่ทางซ้ายระวังด้วย
การตีนางเอก
เอาไอ้ไม่ยอมเข้าลงมันมาอีกแล้วไม่ยอมเข้าลง
เลยค่ะพี่ค่ะมา
มันจะตายแล้วว่ะไอ้ธนาธรบินธนาธรบินอยู่
นี่แน่โอเคเลย
ตอนพี่กลับบ้าน
เมอร์ลิน
เอ้ยเบนโหดมาก
triple kill แล้ว
โอ้
คุณพี่ร้านหนู
ไม่ได้เล่นหลายวันต้องเอาหน่อย
ไม่ยอมนะคะ
หมีไปไหนหมี
ทันด้วย
ตามคิวของหนูคุณ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ไม่เป็นไรธนาธรไม่มีอันติ
ตีนางเอกก่อนเดี๋ยวขอไปตีนางเอกก่อน
เล็ก
หนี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 โอ้เดี๋ยวกูตายไอ้
ดูตัวเด็กอยู่
ตาย
ถอยครับถอยพวกเราถอยครับถอยเลย
ตายอยู่
ใครตายปล่อยมันครับใครตายปล่อยมัน
โอ้ตายแล้ว
มาเซ่ลุมฉันแทนที่มาเซ่โอ้โอ้
เมื่อกี้ก็ตีนางเอก
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เจแปนรักยิว เดี๋ยวหนูล้างแค้นให้
คีบเข้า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 คีบเป็นแถวเลยเน็ตคีบเน็ตคีบ
อะไรนะคลิปเหรอคลิปคืออะไรครับผมไม่รู้จัก
เน็ตหล่อนเป็นเมดดูแลเลนกลางด้วย
โอหนีไปโอหนีไป
เดี๋ยวรักต่อ
โอ้มันอันตีเลยว่ะนี่
เจคีบด้วยนะเน็ตนะ
ไปเร็วหมอกใหญ่มาแล้วหมอกใหญ่มาแล้วไปค่ะไปเร็วเร็ว
เย็ดแค่มันลงทุนอันตีผมคนเดียวเลยว่ะหมีน้ำแข็ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโรลินจะตายแล้วเสียดาย
โอหนีโอหนี หนีหนีโอหนีหนี
เมอร์ลินทำไมคุณไม่กลับบ้านเราเมอร์ลิน
นี่ไงคนที่ไม่กลับบ้านคือใคร
เลยไป
อะไรอะไรอะไรครับอะไร
เบนถอยเบนถอยเบนถอยกลัวธนาธรถ้ามันบินทีเดียวทีมเราตายสองเลย
หนีตาย
ไม่เป็นไร ซีแนต้นออฟเฮตี้นี่
เบนเบนมันมาเบน
อุ้ยมาเซ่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  come on come on baby
ไปถอย
ไปค่ะ
อ่ะ
ไหน
ตัวใหญ่เรามาตัวใหญ่เรามา
ไป
ที
เอาละครับเราหน้าที่ของเราครับดันยักษ์นะครับผมโลกจะแตกใครจะตายเราไม่สนแล้วครับเราจะดันยักษ์เข้าป้อมแล้วนะครับมันก็ไม่สนใจเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ธนาธรบิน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 
เพื่อนในทีมนี่โดน
ธนาธรบิน
หลังบ้านคนนี้
เห็นเอาตีพันยักษ์
หนีตาย
เจ๊แป๊บเดี๋ยวมาหาหนู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
หาเจ๊แป๊บเหรอ
ไปแล้ว
เอาชิบหายแล้วตายหมดทีมผมมัวแต่ดันยักษ์
ยอดเดี๋ยวมึงเอาตบต่อไป
เออนั่นแหละคือส่งต่อไป เราทำ
อุ้ยมันจะตาย
เอาไปแล้ว
ตายกูตายกูเตยเตยเตยจังหวะนี้กูเตยแน่นอน
หมดแล้วอ่ะ วิ่งมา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 
แท็กเกคุณตีนะแท็กเกเลยตีเลยโอ้เปียเปียตีนะเปียอากี
โอ้ไม่ทันน่ะ
ตีอ่ะ เออมีตีนี่ว่า ขี้ลืม
อ้าวไม่มีใครตามมาเลย
โยนโยน
เล่นอะไรกันนะ
นะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เกมพลิกครับเกมพลิกเกมพลิก
เดี๋ยวทำเปียแน่นอน ตบตัวใหญ่ก่อน
โอ้เมื่อกี้มันจะตายหมดแล้วไม่มีใครตามฉันมาเลยเสียใจ
เลยนะ เดี๋ยวดีว่ารับ damage เองเข้าเลย
เนี่ย เปียอยู่นิ่ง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 
มาโซน อ๋อไอ้มึงบอกหย่อยมาเดี๋ยวมึงมาไหม
เออ
มาไปหนึ่งสองสามไปค่ะหมอกหย่อยพร้อมลุย
เฮ้ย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 
ทางซ้ายทางซ้ายเขา
อะไรดิ
เฮ้
ไปกันอยู่
อะไรดิ
เฮ้ เฮ้
ธนาทอสมันมาเอารูนแดงว่ะ
ได้อะ
โอมฉันบอกแล้วไงว่าอย่ายกตอนที่มันบวกอยู่
ตายตาย หนีไปหนีไปหลังบ้านก็ตีหนีหนีเอาตายแล้วเหรอ ไปค่ะหลังบ้าน
ตาย
บอกมาบอกมา มึงใช่ไหม
ธนาทอสตายกลางฟ้าไป
ไปแล
อ๋อ้
ว ไปแล้ว
นี่แหละเดี๋ยวกูขอเป็นนางเอกนะหนีไป
ครับ
โอ้ย
หนีหนีหนี
ให้แม่ทำไมอ่ะ
อะไรคุณเนี่ยอะไร ไม่ยอมเข้าโรงแล้วยังซ่าอีก
เน็ตอย่าทำเน็ตนะ นี่แน่
<laughs>
เอาลุม
แล้วอ๋อ
แรงมากแม่
สู้สู้สุด
เน็ตกิฟ
เราระวังนะครับใครเลือดใครเลือดจะหมดใครเลือดจะหมดถอยเลยใครเลือดจะหมดถอยเลย
ไอเลื่อนน้อยระวังธนาทรออกมาอันตี
อย่าซ่าครับอย่าซ่าอย่าซ่า
เออ โอมอย่าอยู่โอมถอยโอมถอย
ให้ผมซ่าคนเดียวพอ
เดี๋ยวธนาธรมาตายยกทีม
ครับ
อ๋อฉันไม่ได้สร้างฉันอยากเป็นนางเอกค่ะแค่นี้แหละ
อี
นางเอกปรัมปราละสิ
มาแล้ว
นางเอกมนุษย์ยุคหิน อ่ะมันแข่งฉันแล้วมันแข่งฉันแล้วแต่ฉัน
เอาโอบอกมา
เอา
ตาย
ใครทำแปมมี่
มันจะตาย
อุ้ยธนาคารจะตายแล้ว
เฮ้ยธนาทอสยังไงก็ตายปล่อยเลยธนาทอสปล่อยเลย
เออ
โอ้โหเน็ตเลยตอนนั้นตีอันก็กินเลยเหรอ
อะไรอะไรอะไรพวกคุณมาลุมผมเลยผม
นั้นเลยเน็ตเอาไปอ่ะ
ผมเป็นตัว clickbait คุณจะมาลุมผมทำไมเนี่ยผมเป็นตัว clickbait ฮัลโหล
ว่าเน็ตไม่ได้นะเน็ต
ถอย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 ครับถอย
พี่ไม่ต้องปล่อยครับคุณมั่นมาก เอา
นี่ค่ะ
ความแรงของผมเองไปก่อน
อยู่แล้วนะตอนแรกว่าจะอยู่เอาคิวซะหน่อยกลับบ้านดีกว่า
อุ๊ยกดผิด เน็ต
เฮ้ยมันจะมาเอารุนแดงมันจะมาเอารุนแดง
เบนเบนเบน
ผมได้แล้ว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  ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผมไม่เป็นไร
ระวังโดนแช่นะ
ไม่ต้องห่วงผมครับผมเป็นตัว clickbait ครับ clickbait
ติดดักค่ะ
เอาเลยค่ะคุณพี่ฉันมีหมอกหย่อยค่ะไปค่ะคุณพี่ไป
เอาเลยเหรอ
แช่ทีเดียวไปทั้งทีมเลยนะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้โคตรสวยเลยขังได้หมดเลยโว้ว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 
เดี๋ยวหนี ดีนะว่าฉันหยุด
โยนนี่แน่
มาแล้วค่ะบิวแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าที่ผมมาอีกแล้วว่ะตัวใหญ่ดันตัวใหญ่เข้า
นะ อะไรดี
ลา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 เฮ้ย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 ทำไมมันกันทางตัวใหญ่ผมอะ
ตัวใหญ่จะเข้า
ลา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 ไม่เข้าแล้วกูตายด้วย
ลาลาลาจะตายแล้วลาลาลาตายแล้ว
ไม่คุ้มเลย
ต้องอยู่ บินไปเลย
ทอดบินค่ะ นี่ค่ะโดนค่ะทานอส อุ้ยตัวนั้นจะตายแล้วอ่ะเน็ตไม่มีอันตี
เน็ตอันตีกลับมาแล้วนะ
ปลาปลาปลากันได้คนสวยเอเวอร์
คือรอบนี้เน็ต top damage ว่ะเน็ตมามากเลย
โหดครับโหดโหดทุกคนครับโหดทุกคน
เมอร์ลินเมอร์ลินอ่ะ
อะไรนะเบอร์ลินนายบิงไปแล้วเหรอ มูหลาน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 
วัวมูหลา หนักมาก
อ่ะหยุดให้แล้วหยุดให้แล้วหยุดให้แล้ว
โอ้โถเอ้ย
ไม่เบอร์
ไม่เป็นไรครับ creep เข้า creep เข้ามอนเข้าจบแล้วครับ
อุ้ยเน็ต top damage เว้ย ว้ายฉัน damage ยังไม่ที่โหลดนะคะโอเค
ไว้ใครที่โหลดเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวน้องว่าแป๊บนึง